ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานฉาบปูนนะครับผมอ่าก็ FC นะครับของแคะแซะแงะบ่นมาเยอะมากนะครับว่าพี่แคะทำงานเกี่ยวกับปูนทำไมไม่เห็นถุงปูนเลยนะครับก็นี่เลยนะครับปูนซีเมนต์บัวซูเปอร์จากปูนดอกบัว สูตรโกกินนะครับสูตรโกกินอันนี้นะครับช่วยลดโลกร้อนได้ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าลดโลกร้อนยังไงก่อนอื่นนะครับที่เราจะทำการฉาบนะครับก็ต้องราดน้ำแบบนี้พี่มนต์
ครับ
ราดน้ำราดน้ำอย่างนี้ราดยังไง
ลาดจากข้างบนลงข้างล่างค่ะ
ราดจากข้างบนลงข้างล่างเพื่อ
เพื่อให้น้ำ
เพื่อให้น้ำมันไหลลงมาแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าถ้าไหลลงมาแบบนี้ยันล่างนะ
ใช่
ไม่ใช่แช่นะ
ไม่ใช่แช่
ถ้าแช่คืออยู่เฉยๆนะครับให้ให้ถึงล่างแล้วก็ขยับขยับขยับไปทีละหน่อยนะครับก็นี่นะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ เพื่อให้
เสียนดงนะครับก็ทำการผสมแหละอ่านี่นะครับเนื้อปูนนะครับละเอียดมากดูเนื้อปูนนะครับที่แคะแซะแงะเลือกใช้นะครับผมอ่าสวยงามนะครับบัวซูเปอร์จากปูนดอกบัวนะครับอ่านี่ครับตัวนี้เลย ก็นี่นะครับอัตราส่วนการผสมปูนนะครับปูนฉาบนะครับก็ทรายละเอียดนะครับผม หกบุ้งกี่นะครับต่อปูนหนึ่งลูก อันนี้คือส่วนผสมนะครับก็น้ำน้ำใส่ตามที่เอ่อดูนะครับไม่ให้มันเหลวจนเกินไปนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ก็นี่นะครับผมราดน้ำไม่ใช่ราดปุ๊บแล้วฉาบเลยนะราดไว้พักหนึ่งนะครับจนจนแห้งขาวอย่างนี้แล้วนะหาแห้งขาวไม่ใช่แห้งเผือดเลยนะนะครับอ่าประมาณสัก ทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีราดแล้วก็ไปผสมปูนแล้วกลับมานะครับฉาบได้เลยนะครับนี่ ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอาพี่มนต์นะครับมาช่วยฉาบด้วย ปูนเป็นไงพี่มนต์
สุดยอดเยี่ยม
เป็นไงครับลื่นไหม
ลื่นดีค่ะ
ฉาบลื่นนะ
ฉาบง่าย
อันนี้เป็น
เหนียวเหนียวดี
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคของช่างนะครับดูดูที่แคะแซะแงะนะครับไม่ต้องกลัวร่วงนะ
ดู
ล็อกอย่างดีนะ
ดูช่างมนในการฉาบเลย ว่าดีแค่ไหน
ทำไมเนียนเลยเหรอ
เนียนแล้วก็ดึงกลับง่าย
เอ่อเรื่องเรื่องคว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 ง เอ่อเกียงไม้ได้นะครับ
เราสามารถดึงกลับได้ดีเหนียวปูนไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ แล้วถ้าเราใส่ทรายเยอะเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
ทำไมเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าทรายเยอะปุ๊บปูนจะไม่มันจะเยอะกว่าปูนแล้วมันจะร่วง
มันมันจะมันจะเอ่อเขาเรียกว่าจืด
ใช่ค่ะ
ภาษาช่างนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเรียกว่าจืดแหละ นี่นะครับก็เทคนิคและวิธีการป้ายปูนนะครับถ้าเป็นภาษาช่างเขาเรียกว่าการขึ้นปูนนะเอ่อประมาณว่ายังไงพี่มนต์ ขึ้นปูนรอบแรก
อ่า ใช่ค่ะรอบแรก
รอบแรกไม่จำเป็นต้องหนานะ
ใช่ค่ะแล้วเราเหมือนเอามือเราเป็นไม้บรรทัด
อ่ารอบ
ทำให้เนียน
รอบแรกคือไม่ต้องหนาก็คือประมาณนี้นะครับ นี่ขึ้นไปเกียงหนึ่งนะครับก็ จะลูดขึ้นไปไว้แบบนี้ อันนี้ปล่อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ลงล่างเทคนิคและวิธีการทำนะครับจับ แล้วแต่คนถนัดก็แล้วกันนะครับนี่เวลาเวลาวักปูนนะครับนี่วักปูนนะครับประมาณสามทีนะจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับผมแล้วก็มาแบบนี้เลยนะครับป้ายนะครับการวาดขึ้นนะครับไม่ต้องรีบนะครับ อ่าไม่ต้องรีบนะครับ นี่หนึ่งสองสาม แล้วก็เอาเกียงเกียงไม้นะครับนี่แบบนี้ กระดกกระบะช่วยด้วยนะครับมันก็จะเบาแรงใช่ไหมพี่มนต์
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ ก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องหนานะครับฉาบทิ้งไว้ทีเดียวก่อน ยังไงก็ต้องซ้ำสองใช่ไหมพี่มนต์
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแผงมันจะไม่เต็มเลยทีเดียวนะครับ นี่แบบนี้
ปูนเนียนมาก
ฮะ
ปูนเนียนมากนิ่มมาก
นี่นะครับก็ เป็นอะไรที่ช่างปูนบอกว่าใช้ได้เลยนะพี่มนต์นะ
ใช้ได้ค่ะ ดีเลย
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา
ก็นี่นะครับ เหนื่อยไหมพี่มนต์ พี่มนต์
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะครับ
พี่มนต์เขาทำทุกวันไง
จริงๆแค่ แค่เซ็งแงก็ไม่เหนื่อยเหมือนกัน
ใช่เหรอ
นะครับ ก็ นะครับอันนี้นะครับก็เราฉาบรอบแรกแล้วนะครับเราจะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่ออะไรพี่มนต์
เพื่อให้ปูนเซ็ตตัวก่อนค่ะ
ปูนเซฟตัวหมายความว่าไงหันคุยกับกล้องหน่อย
ว่าไง คือว่าให้ปูนเนี่ยเกาะกับอิฐบล็อกก่อนเพราะว่าเขาจะได้มีแรงยึด
อ่า ให้ให้มันอ่าหมาดหมาด
ใช่ให้มันมันมา
นี่นะครับเวลาจิ้มลงไปอย่างนี้ยังไม่เนี่ยถ้ายุบอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้
ยังไม่ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยยังไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
โอเค
อ่าตอนหมาดนะ
ใช่ค่ะตอนบ่ายเดี๋ยวขึ้นอีกรอบหนึ่ง
เออ อ่ะตอนนี้หายใจเป็นไง
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
โอเค
ก็นี่นะครับประมาณสิบห้านาทีนะพี่มนต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็ข้างล่างนะครับนี่ดูจิ้มดูนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับนี่ นี่หมาดแล้วนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าหมาดนะพี่นุ้ยดูใกล้ๆนะเห็นไหมนะครับนี่แบบนี้เขาเรียกว่าหมาดหมาดแล้วนะครับในเมื่อข้างล่างยังหมาดแล้วข้างบนจะเหลือไหมพี่มนต์
ไม่เหลือค่ะ
ข้างบนแห้งแล้วนะ
แห้งแล้วค่ะ
โอเคขึ้นรอบสองครับขึ้นแล้วรอบสองนะพี่มนต์
ใช่ค่ะ
รอบสองแล้วปูนเป็นยังไงอยู่
ยังดีอยู่
ฮะ
ดีค่ะ
ดีเฉยนะ
ดีเฉยค่ะ
ดีเฉยนะครับ นี่นะครับเทคนิคของช่างนะครับอย่าเอาหูกระป๋องมาอยู่ข้างที่เราวัด นะเพราะอะไรพี่มนต์
มันติดหู
เออมันจะติดหู นะครับ
หูมันขวาง
หูขวางนะครับโอเคนะครับนี่ ดูนะครับ อ่ะคนละกระป๋องก็ได้นะครับ การที่เรานะครับเอ่อเหวี่ยงเกียงนะครับจะเห็นว่าแค่แงะเหวี่ยงเกียงคล่องนะปูนมันลื่นนะครับเขาเรียกว่าปูนอะไรพี่มนต์
ปูนเหนียวดีลื่น เฉียบฉาบง่าย
นะครับ เอ่อป้ายแล้วเราปล่อยได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าพี่มนต์อะควงด้วยนะ
ใช่
ใช่ของพี่มนต์ฉาบลื่นปื้ดเลยนู่นน่ะน่ะ
มืออาชีพ
พี่มนต์นะฉาบทุกวันนะครับ
ฉาบทุกวัน
แค่เซงแงะอะ
ค่อยไม่ค่อยได้ฉาบ
ไม่ค่อยได้ฉาบนะครับ
นานๆเจอ
นานๆนะครับจะได้ฉาบ พี่มนต์แย่งฉาบหมดนะฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยพี่มนต์อะฉาบไม่เป็นหรอก
ได้ได้ครูดีไง
ได้ครูดีค่ะช่าง
ครูที่ไหนพี่มนต์
ช่างแคะแซะแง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 ะ
นะครับก็แงะมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก่ออิฐไม่เป็น
อ่ะขอปูหน่อย
ช่างแคะก็สอนค่ะ
สอนยันเป็นหมดเลยนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นผู้รับเหมาแล้วนะ
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นผู้รับเหมารับงานเองแล้วค่ะ
ตอนนี้รับงานอยู่กับช่างอะไร
ช่างทูนสายไหมค่ะ
ช่างทูนสายไหมนี่ มีช่องเลยนะใช่ไหม
มีค่ะใช่ค่ะ
นี่นะครับก็ ใครเห็นนะครับฝากไปกดดูช่องพี่ทูนด้วยกันแล้วกัน สายก่อสร้างนะพี่มนต์
ใช่ค่ะสายก่อสร้างค่ะ
นี่นะครับดูความนิ่มและนุ่มของปูนนะครับก็จะควงได้อย่างนี้นะครับอย่างที่พี่นุพี่มนต์บอกนะครับ รอบสองนี่ไม่ไม่เปลืองปูนนะครับ ก็นี่นะครับรอบสองนะครับหลังจากที่เราฉาบเสร็จรอบสองนะครับอ่าเราจะต้องทิ้งเอาไว้ให้มันหมาดอีกเหมือนเดิมนะครับหมาดแล้วนะครับจะทำอะไรต่อพี่มนต์
ปลาสามเหลี่ยมค่ะ
ฮะ
ปลาสามเหลี่ยม
ปาดสามเหลี่ยมก็คือ
หาแนว
เอา เอาสามเหลี่ยมมาปาดนะครับที่เห็นผนังเรียบๆได้นะครับก็ต้องใช้สามเหลี่ยมนะครับหมาดแล้วนะครับรอบสองนะครับรอบถ้าหมาดจะเป็นแบบนี้นะพี่นุ้ยกดไม่ค่อยลงนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะเริ่มเดินสามเหลี่ยมนะครับตอนนี้ทำยังไงพี่มนต์หาแนวนะ
หาแนว หาแนว
หาแนวเพื่อที่จะปาดสามเหลี่ยมนะครับก็ จริงๆแล้วนะครับการปาดสามเหลี่ยมก็เป็นผลนะพี่พี่มนต์นะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ การที่เราอยากจะรู้ว่าปาดแล้วเป็นยังไง
ก็ง่ายอยู่
ปาดง่ายนะครับก็จริงๆแล้วดูจากหน้าที่ที่รอยที่พี่มนต์ปาดไปนะครับก็จะเห็นว่าเป็นเนียนๆเลยนะครับอ่าเอ่อก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับปูนดีนะครับต้องดูตอนแห้งอ่าตอนแห้งนะครับฉาบเสร็จแล้วนะครับก็ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะแตกหรือเปล่านะครับก็นี่นะครับผมอ่าจะเห็นว่านะครับ อ่าปาดสามเหลี่ยมแล้วนะครับก็มีความเรียบนะครับความเรียบการปาดสามเหลี่ยมแล้วนะครับถ้าที่ไม่ถึงนะครับแบบนี้นะครับที่ไม่ถึง เราต้องทำยังไงนะครับที่ไม่ถึงเราก็ต้องฉาบฉาบเก็บงานนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฉาบให้ถึงก็แล้วกันนะครับนี่ก็บางๆนะครับใช้ใช้บางๆแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปเยอะเหมือนที่แรกนะครับก็อันนี้แค่เอ่อสามเหลี่ยมไม่ถึงใช่ไหมพี่มนต์
ใช่ค่ะ
ก็นี่นะครับในเมื่อเราเอ่อฉาบซ้ำให้ให้ให้กับพี่มนต์ได้ปาดนะครับมาดูแถบนี้นะครับเนียนแล้วนะครับ เนียนแล้วทำไมถึงเนียนแบบนี้นะครับก็ทำแบบเมื่อกี้แหละใช่ไหมพี่มนต์
ใช่ค่ะ
นะครับทำแล้วก็ทำการปาดตามนะครับแบบนี้ งานก็จะจบได้เลยนะ
ภาษาช่างเขาเรียกว่าเติมปูน
อ่านะครับภาษาช่างเหรอ ภาษาช่างเรียกว่าเติมปูนนะครับพี่มนต์บอกใช่ไหม
มันไม่เต็มก็เติมเต็มให้เต็ม
แล้วอย่างคนไม่เต็มอ่ะ
ต้องไปยังไงดี
ฮะ
ต้องกินยา
คนไม่คนไม่เต็มก็โน่นเลยนะครับไปไหนก็ไป
แล้วแต่เอาที่สบายใจ
หมาดแล้วนะครับเขาเรียกว่าแห้งแล้วพี่มนต์นะ
ได้ครับ
นะครับแห้งแล้วก็จะเห็นว่าวงกบขาวๆแล้วนะจริงๆแล้วนะครับเอ่อถ้าเอ่อจะให้ดีนะครับก็จะรอให้เอ่อปูนมีมีการแตกก่อนใช่ไหมพี่มนต์
ได้ ใช่ใช่ใช่
อันนั้นคือการแห้งแล้วก็สามารถแต่งหน้าลงฟองได้เลยนะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะจะบอกว่าปูนซีเมนต์บัวซูเปอร์จากปูนดอกบัว ผนังนะครับพี่นุ้ยขอซูมให้ดูหน่อยซูมนะ นะครับก็นี่เวลาเราปาดแล้วเราเอ่อแต่งไว้แล้วนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะปาดแต่งนะครับปาดแต่งเราก็จะทำการอันนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนการตีน้ำใช่ไหมพี่มนต์
ใช่ค่ะ
นะครับขั้นตอนการตีน้ำนะครับก็ถ้าแผงแห้งดีใช่ไหมพี่มนต์
ใช่
มันก็จะออกมาเนียนๆนะครับ
มันจะง่ายสำหรับเรา
ส่วนนะครับเวลาแต่งนะครับถ้าเอ่อ ถ้ามันเกิดมีรอยแบบนี้นะครับเราก็สามารถเอาปูนนะครับกลับเข้าไปเก็บแบบนี้ได้เลย นะครับอันนี้คือการแต่งหน้าแล้วก็ลงฟองนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเป็นลายเป็นเป็นรูนะครับถ้าเราปั่นปั่นปั่นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลึกไปใช่ไหมพี่มนต์
ใช่ค่ะ
นะครับเราต้องเอาปูนเข้าไปช่วยด้วยนะครับ
เสริมนิดนึง
เสริมเขาเรียกว่าเสริมนะนี่นะครับเอ่อขยับได้นะครับพอพอปั่นได้แล้วนะครับให้ให้เราขยับหนีนะครับขยับขยับพื้นที่นะพี่มนต์
ใช่ค่ะ
นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเอาน้ำสาดให้เพื่อที่เอ่อจะแต่งหน้าได้พี่นุ้ยซูมให้หน่อยนะ
ซูมอยู่
เห็นชัดไหม
ชัด
ถ้าเห็นไม่ชัดพี่นุ้ยปีนขึ้นทางร้านมาเลยนะ
ชัดชัด
เป็นยังไงบ้างพี่มนต์
โอ้สุดยอดสบายสบาย
แต่งง่ายนะ
ง่าย
แต่งง่ายนะครับผมก็
อันนี้แปรงอะไรอันเนี้ย
ฮะ
เอาไว้ทำอะไร
อันนี้แปรงน้ำ
เหรออ๋อนึกว่าเอาไปแปรงสีฟัน
อันนี้นะครับก็จริงๆแล้วนะครับมันเอ่อถ้าเราปาดเรียบนะพี่มนต์เก็บปูนเรียบนะครับไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยากเลยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราปัดสามเหลี่ยมได้โอเค
ใช่เลยนะครับก็นี่แค่รูปๆนะ ที่ที่ที่เห็นเห็นพี่มนต์ไม่เอาน้ำใส่เท่าไหร่มันก็ยังยังเนียนอยู่นะ
ยังเนียนอยู่ปูน
อ่ายังปูนยังนุ่มอยู่คือว่า
ปูนยังเนียนอยู่
ยังไม่ได้แห้งนะ
ไม่ได้ให้ขาดใจ
นี่นะครับผมก็ ปาดแบบนี้หมุนแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ปั่นส่งเดชนะ
ใช่ เราต้อง
นี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับขั้นตอนนี้นะครับเราแต่ง พื้นผิวของด้านหน้านี้แล้วนะครับก็จะทำการลงฟองนะครับขั้นตอนการลงฟองอันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องกดแรงนะพี่มนต์นะ
ใช่ค่ะเบา
เพราะว่าฟองน้ำมันจะเด้งได้นะครับมันจะสู้มือนะ นะครับก็อันนี้ลากไปลากมาเฉยๆอันนี้คือการเอ่อทำให้ให้มันเรียบใช่ไหมพี่มนต์
ๆใช่ค่ะ
นะครับก็จะเม็ดทรายหรือว่าอะไรนะครับมันก็จะออกนะครับส่วนเอ่อด้านบนนะครับเราจะใช้เกียงเหล็กหรือเกียงไม้เรานี่แหละปาดนะ ใช่ไหมพี่มนต์
ใช่ครับ
นี่ครับรอบแรกนะครับรอบแรกก็ เป็นแบบนี้ยังไม่ผ่านนะครับขออีกทีหนึ่ง ฟองน้ำนะครับพยายามใช้ด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งเปื้อนทรายไปแล้วนะครับถ้าใช้ทั้งสองด้านมันจะดีดออกนะครับ อ่าอันนี้บอกคนที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับคนที่รู้แล้วก็เฉยๆไว้นะครับ นี่อันนี้แค่แซงแงทำให้ดูเฉพาะพื้นที่น้อยๆนะครับให้รู้ว่าเขาทำขั้นตอนทำแบบนี้นะครับให้มันเรียบ แค่นี้นะครับแล้วก็ทำการกวาดไม้กวาดไม้กวาดดอกหญ้านะครับไม้กวาดกวาดปูนนั่นแหละนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับกวาดบ้านเออจะไปใช้กวาดบ้านก็ได้นะครับนี่ เออพี่นุ้ยเห็นเห็นไหมเห็นเห็นทรายหลุดไหม เห็นหรือไม่เห็น
ไม่เห็น
เออกล้องเรายังไม่ถึงก็เห็นเม็ดทรายกระเด็นนะครับก็
แต่รู้ว่ามันเรียบขึ้น
อ่าเรียบเลยละไม่เรียบขึ้นก็นี่นะครับผมขั้นตอนการฉาบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เนื้อปูนนะครับเหนียวนุ่มลื่นช่างที่ดีนะครับแค่ใช้แง่บอกเลยช่างที่ดีต้องล้างวงกบให้เขาด้วยนะครับไม่ว่าวงกบจะเป็นไม้ เป็นเป็นไม้หรือว่าเป็นปีเนียมนะครับต้องล้างให้เขาแบบนี้นะครับเพราะว่างานก็จะออกมาเรียบร้อยแหละนะครับก็อันนี้นะครับเป็นผลงานจากปูนบัวซูเปอร์ตาดอกบัวนะครับก็อันนี้แค่แง่บอกเลยว่าเดี๋ยวถ้าจะดูให้ดีนะครับต้องดูตอนแห้งกันแล้วกันนะครับว่าว่ารอยแตกจะเป็นยังไงจะมีไหม หรือไม่มีนะครับก็ต้องรอดูตอนแห้งพรุ่งนี้แล้วกันเช้าแล้วนะครับแห้งแล้วด้วยพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆให้หน่อยนะครับดูความเนียนของแผงนะครับผมอ่าเห็นไหม
เห็น
ขยายให้ดูหน่อยว่ามีรอยแตกรอยร้าวอะไรหรือเปล่านะครับให้ดูทั้งแผงพี่นุ้ย ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน นี่เราจะว่าไม่มีนะครับนี่รอยถูนะครับรอยขีดข่วนเฉยๆนะครับก็อันนี้นะครับจะเห็นว่าเออเป็นเนียนๆเลยนะพี่นุ้ย นะครับเรียบเนียนสวยพี่นุ้ยขออมาดูใกล้ๆให้หน่อยนะครับดูใกล้ๆนะครับตามมุมตามขอบวงกบนะครับโดยมากตรงนี้จะแตกนะครับแต่อันนี้ไม่มีแตกนะครับ
ใช่
อ่าดูตามขอบวงกบนะครับไม่แตกนะครับก็นี่นะครับแค่เซงแงะนะครับก็เอามาให้ดูตอนว่าตอนเราทำแล้วมันแห้งแล้วมันจะเกิดการแตกร้าวหรือเปล่านะครับผมไม่แตก แค่แงะนะครับก็ยังมีปูนอีกสองชนิดนะครับผมก็คือปูนบัวแดงนะครับไฮเทคเอ็กซ์ต้านะครับก็เป็นปูนตาดอกบัวนะครับเช่นกันนะครับพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับนี่ เทลื่นแกงเร็วเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็เป็นปูน บัวแดงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำเกี่ยวกับเรื่องหล่อเสาเทเสาเทคานนะครับก็เป็นเรื่องโครงสร้างกันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทับหลังนะครับทับหลังเอ็นนะครับหรือว่าจะเป็นคานนะครับเป็นคานที่เราเทก่อกันนี่แหละนะครับก็แค่แท้แง่ก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับผมก็ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับบัวพัดนะครับผมฉาบเนียนเหนียวลื่นนะครับตาดอกบัวเช่นกันนะครับปูนตาดอกบัวนะครับก็โกกินสูตรโกกินนะครับถามว่าเป็นอะไรอันนี้เป็นปูนฉาบนะครับปูนฉาบโดยจำเพาะนะครับส่วนตัวนี้นะครับฉาบได้เทได้ก่อก็ได้ นะครับที่สุดแล้วก็มีอยู่สาม สาม สามอย่างเลยนะครับที่แค่แซงแงเอามาใช้นะครับตัวนี้นะครับจะฉาบให้ดูนะครับผมก็ยังไงนะครับ FC นะครับทักมาแล้วกันถ้าอยากดู ปูนตาดอกบัวสูตรโกกินช่วยลดก๊าซเรือนกระจกช่วยลดโลกร้อนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับปูนตาดอกบัวนี้นะครับก็ก็ถ้าใช้ปูนตาดอกบัวก็ช่วยลดโลกลดโลกร้อนแหละ ก็นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่แซงแงเอามาฝากกันแล้วกันเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ